สวัสดีครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันจันทร์ อากาศร้อนจัดทั้งวันนะครับเป็นอย่างนี้มา สามสี่ วันแล้วนะครับ เป็นมาตั้งแต่ วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับวันประมาณวันศุกร์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วันนะครับร้อน ทะลุสี่สิบองศาแล้วครับ อ่าวันนี้มาอัปเดตข้าวหยอดครับ อันนี้เป็นการหยอดครั้งที่สองนะครับหยอดครั้งแรกวันที่ห้าพฤษภาคม ปรากฏว่าหยิบกระสอบข้าวผิดนะครับไปหยิบกระสอบ กระสอบข้าวปัดล้านครับภาษาอีสาน ครับภาษาภาคกลางว่ายังไงไม่รู้นะครับ อ่าไปเป็นข้าวที่ว่าข้าวเศษนะครับจากลานข้าวเราครับ อ่าอันมาหยอดครั้งที่สองครับหยอดใหม่ครั้งที่สองวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม วันนี้ครบสิบวันพอดีครับดูครับสภาพเป็นยังไงครับมีสองแบบนะครับ ดูแบบแรกก่อนครับ อันนี้เป็นแบบแรกนะครับก็หยอด กำลังขึ้นสวยงามดีครับหญ้าก็เริ่มขึ้นมาเป็นหญ้ากกนะครับหรือบ้านภาษาอีสานเรียกว่าหญ้าหังกา นะครับ นี่ครับแต่ละจุดนะครับ ก็มีข้าวลงหลายเม็ดนะครับ บางจุดก็ลงประมาณ ห้าหก เม็ดนะครับลงสองก็มีนะครับ กำลังสวยงามดีครับตรงนี้นะครับผม เป็นวิธีการ ที่ผมคิดค้นพบโดย ตัวเองนะครับก็คือการทำดินให้แน่นนะครับมีแปลงนี้นะครับผมได้มาย่ำดินให้แน่นนะครับ โดยการใช้รถไถเหยียบเป็นรอยต่อรอยไปนะครับอันนี้ดูด้านขวางนะครับ กำลังสวยงามนะครับ ซึ่งก็มีปัญหานิดหน่อยครับสำหรับข้าวหยอดครั้งที่สองปีนี้ดูย้อนแสงครับ ก็หยอดวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ คืนวันอาทิตย์ก็มีฝนตกมาโอ้เราก็ว่าพอดีแล้วนะครับ แต่ว่ามาวันจันทร์วันที่ เท่าไหร่นี่ วันจันทร์ที่ที่แล้วนะครับฝนตกลงมาอย่างแรงครับ ฝนตกลงมาอย่างแรงแล้วก็ น้ำท่วมครับ ทำให้ข้าวไม่งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างแถวนี้นะครับ ขนาดอัดดินให้แน่นบดดินให้แน่นแล้วก็ยังไม่ขึ้นครับ ครับ ไม่ขึ้นเลยก็มีนะครับ อันนี้เป็น แล้วไปดูอีกแปลงหนึ่งครับ ครับแปลงนี้ก็คือแปลงกกตาลนะครับ หยอดพร้อมกันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแทบจะไม่ขึ้นเลยครับเพราะว่า หยอดไปแล้วครับอันนี้ไม่ได้ ทำดินให้แน่นนะครับดูลายขวางก็ ก็เกิดสวยอยู่นะครับ ดู ตาม ทะแยงครับทะแยง ครับขยายนิดนึง ก็ตอนนี้ยังเห็นหมลอมมาแหลมนะครับเพราะว่าข้าวไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าตรงที่ดินมันชื้นๆน้ำไม่ท่วมก็ขึ้นดีนะครับตรงนี้ ขึ้นดีนิดนึงนะครับพอประมาณ ตัว นะครับ ก็ฝนตกลงมาครับ น้ำท่วมขัง ทำให้ข้าวไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะเอาเลยนะครับไม่ทำใหม่นะครับนี่ครับข้อสังเกตระหว่างดิน แปลงที่ไม่ได้อัด ไม่ได้ทำดินให้แน่นกับแปลงที่ทำดินให้แน่นครับแปลงเมื่อกี้นี่เกิดสวยดีครับแปลงนี้ ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ทำดินให้แน่นครับไม่ค่อยมีเวลาครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวเหนียวครับพอดีผมหยอดข้าวเหนียวอีกก่อนหน้านี้อาจจะสี่ห้าวันนะครับไปดูกันครับ ก็มาดูอีกแปลงนะครับแปลงนี้เป็นการหยอดข้าวเหนียวนะครับ ดูนะครับกำลังสวยงามมีน้ำ เพราะว่า วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะครับอันนี้หยอดวันที่สิบหกพฤษภานะครับวันอาทิตย์ที่สิบหกพฤษภา ตอนมาหยอดก็ ฝนก่อนมาหยอดฝนตกนะครับวันเสาร์ที่สิบห้าตอนเช้านะครับ ฝนตกลงมาอย่างหนักถึงเที่ยงก็ ทำให้มีดินชื้นเกินไปหยอดยากมากครับ ครับการหยอดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ดูตามลายนะครับ โอ้มีน้ำเยอะ นะครับ นะครับอันนี้นะครับเป็นลายแถวข้าวนะครับ นะครับเนื่องจากการมาหยอดก็มีน้ำเยอะนะครับ หลังจากหยอดแล้ว หยอดวันที่สิบหกนะครับอีกอาทิตย์ต่อมานะครับวันที่ยี่สิบสี่มีฝนตกลงมาอย่างหนักอันนี้ต้องหว่านนะครับเนื่องจากมีน้ำเยอะ หยอดไม่ได้มีหว่านผสมกับหยอดนะครับแปลงนี้ข้าวเหนียว กำลังสวยงามอย่างดีนะครับ ก็มีน้ำมาท่วมขังนะครับวันที่ยี่สิบสี่ตอนเย็นฝนตกหนัก นะครับ ก็เลยดีไปเลย หรือจะไม่ดีก็ไม่รู้นะครับตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นแซงข้าว นะครับ ก็ดูข้าวครับ อันนี้ก็ หว่านเอาครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับตอนนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร อันนี้ก็คือเดิมๆตอนนี้ ฟางเก่านะครับฟางเก่าหญ้าเก่านะครับที่โดนน้ำก็กำลังเปื่อยนะครับ อันนี้แปลงนี้ หยอดผสมหว่านนะครับ ดูครับ ลายขวางครับเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะครับไม่ต้องตกใจนะครับบางคน มาเห็นนาผมโอ้มันจะได้กินข้าวไหม โอ้มีเรื่องกับหมาแล้วครับวันนี้ อันนี้ดูลายขวางครับกำลังสวยงาม นะครับ ก็มีเรื่องกับพวกสัตว์นิดหน่อยครับ นี่นะครับมาแล้ว อ่าน มันเขาจะมาหากินแถวนี้ครับมาเล่นแถวนี้เพราะว่าไม่มีสารพิษ ดูครับสวยงามมากครับตรงนี้ เอาละครับ อัปเดตสถานการณ์ข้าวหยอดกันครับสำหรับแปลงข้าวเหนียววันที่สิบหกนะครับหยอดวันที่สิบหกพฤษภา แปลงข้าวเมื่อกี้แปลงข้าวเจ้านะครับเป็นหยอดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับหยอดครั้งที่สอง นะครับ นะครับยังไงคอยดู สถานการณ์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับปีนี้ คงต้องรอฝนนะครับ สำหรับการต่อไปก็จะเป็นการดายหญ้าลงข้าวก่อนหว่านปุ๋ยนะครับจะทำยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันครับเดี๋ยวนี้สั่งเครื่องมือมาอยู่ครับแล้วก็มีเครื่องมือเดิมอยู่หนึ่งชิ้นนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ